สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Love Food เราจะมาทำไก่นึ่งซีอิ๊วกันนะคะ เราจะใช้เนื้อส่วนสะโพกของไก่นะคะ สองชิ้น เมื่อเราล้างทำความสะอาดแล้วเราจะมาเลาะเอากระดูกออกให้เหลือแต่เนื้อ ใช้ปลายมีดค่อยๆกรีดเลาะเอากระดูกมาใช้มีดคมๆเลาะให้กระดูกติดเนื้อน้อยที่สุด ถ้าถึงปลายทั้งสองข้างเลาะตามกระดูกแล้วตัดออกเลยค่ะเมื่อได้แต่เนื้อแล้วเราจะเอาไปต้มนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำเราจะใช้น้ำสองแก้วนะคะ แก้วที่เราดื่ม รอให้น้ำเดือดเราจะใส่ไก่ลงไป ต้มไว้สิบนาทีค่ะ ไก่จะสุกพอดี พยายามตักออกให้เยอะที่สุดนะคะ เพราะเราจะใช้น้ำนี้เป็นน้ำซุปไก่ใส่กระดูกลงไปเพิ่มความหวานของน้ำซุป ตักฟองออกเรื่อยๆค่ะ เมื่อครบสิบนาทีแล้วจะเห็นว่าน้ำมันงวดลงเรื่อยๆนะคะ น้ำจะไม่เยอะเหมือนที่ต้มตอนแรกเมื่อได้ไก่แล้วเราจะมาทำการปรุงน้ำซีอิ๊วกันนะคะ ตักกระดูกออกปิดเตาใส่ซอสลงไป ซีอิ๊วดำเพิ่มสี น้ำมันหอย เหล้าจีนหรือไม่ก็เหล้าสีธรรมดา ใส่น้ำตาลสุดท้ายคนๆแล้วพักไว้ค่ะ เราจะมาทำการหั่นผักนะคะ เตรียมน้ำเปล่าหนึ่งถ้วย มีผักชี ต้นหอม ขิงอ่อน แล้วก็พริก พริกช่วยเพิ่มสีสันและรสชาตินะคะ เราจะมาทำการซอยต้นหอมค่ะ ซอยเสร็จ แช่ในน้ำเลยค่ะ น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ ส่วนผักชีเอารากออกหั่นเป็นท่อนๆค่ะ ส่วนขิงเราจะฝานก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาซอย ฝานเสร็จแล้วมาซอยเป็นเส้นยาวๆ ถ้าไม่มีขิงอ่อนใช้ขิงแก่ก็ได้ค่ะ พริกเราจะเอาเม็ดออกนะคะ ไม่เอาเม็ดไว้ เมื่อเอาเม็ดออกแล้วหั่นตามยาวเลยค่ะ ไม่มีพริกหยวกสามารถใช้พริกแดงแทนได้นะคะ เมื่อทำผักเสร็จแล้วจะมาเตรียมแต่งจานกันนะคะ หั่นไก่เป็นชิ้นๆค่ะ จัดใส่จานเลยค่ะ เมื่อจัดใส่จานแล้วเราจะทำการต้มน้ำซีอิ๊วให้เดือดอีกครั้งนะคะ นำมาราดที่ไก่ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันสองช้อนโต๊ะ ให้น้ำมันเดือดเดือด แล้วนำมาราดที่ไก่อีกครั้ง เป็นอันเสร็จค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ